สวัสดีค่ะ นักเรียนกลุ่ม C ทุกคนนะคะ ก็วันนี้มาเจอกับวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมเนาะ ทีนี้วันนี้นะคะเราจะมาเรียนต่อจากวันก่อนนะคะ เป็นแบบฝึกหัด 7.11 นะคะ 7.11 ลูก ทีนี้แบบฝึกหัดนี้นะคะจะให้หาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะเรามาดูข้อที่1ป๋องต้องการทาสีแผ่นเหล็กด้านหนึ่ง เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มีความยาวรอบรูป 60 เซนติเมตร ด้านที่อยู่ตรงข้ามห่างกัน 10 เซนติเมตร ป๋องต้องทาสีแผ่นเหล็กคิดเป็นพื้นที่เท่าใด ถ้าหนู ยัง นึกภาพไม่ออกนะคะ ให้ลองวาด ภาพแผ่นเหล็กแผ่นนี้นะคะ เป็นรูป สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สมบัติก็คือด้านทุกด้านจะยาวเท่ากันใช่ไหมคะ เขาบอกว่าความยาวรอบรูป เขาให้ความยาวรอบรูปมา 60 เซนติเมตร ด้านที่อยู่ตรงข้ามห่างกัน 10 เซนติเมตร ด้านที่อยู่ตรงข้ามคืออะไรลูก ด้านที่อยู่ตรงข้ามห่างกัน 10 เซนติเมตร ก็คือความสูงใช่ไหมคะ สูง 10 เซนติเมตร เขาถามว่า ถ้าต้องการทาสีแผ่นเหล็กแผ่นเนี้ยจะคิดเป็นพื้นที่เท่าไหร่ การหาพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนคือต้องใช้สูตรฐานคูณสูงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวิธีทำ พื้นที่ของ รูป สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็คือสูตรฐานคูณสูง ทีนี้เราต้องการหา ฐานใช่ไหมคะ เรายังไม่รู้ฐาน เพราะฉะนั้นเราต้องหาฐานก่อนถูกต้องไหมลูก ก่อนที่จะเขียนสูตรนะคะ เวลาเขียนสูตรแล้วเนี่ยติดตัวไหนนะคะ ให้หาตัวนั้นก่อน เพราะฉะนั้นเรายังไม่รู้ฐาน เราต้องมาหาฐาน หาได้จากไหน หาได้จากความยาวรอบรูป 60 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ความยาวแค่ด้านเดียว ก็เอาความยาวรอบรูปหารด้วย 4 ได้เลยนะคะ เพราะว่าสี่เหลี่ยมชนิดนี้ด้านทุกด้านยาวเท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้น ความยาวด้านนะคะ หาความยาวด้าน ของ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เท่ากับความยาวรอบรูป หารด้วย 4 เราต้องการหาความยาว ด้าน ของ แผ่นเหล็ก เราก็เอาความยาวรอบรูปนะคะ ก็คือ 60 หารด้วย 4 หน่วยเป็น เซนติเมตรตามโจทย์เลย เขียนตัวย่อได้นะคะ สมจุด 60 หารด้วย 4 ได้ 15 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นความยาว ได้แค่ด้านเดียวเนี่ยคือ 60 เซนติเมตร ถ้าทุกด้านใช่ไหมคะ จะยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นฐานจะเป็นด้านไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจะได้ฐานแล้วนะคะ ฐานคือ 60 เซนติเมตร ทีนี้เรามาเข้าสูตรเลย พื้นที่ของรูป สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เท่ากับฐานคูณสูง ทีนี้เราต้องการหาว่าพื้นที่ของแผ่นเหล็กใช่ไหมคะ พื้นที่ของแผ่นเหล็ก เอาฐานคือที่หาได้คือ คุณครูเขียน 60 15 ขอโทษค่ะ ฐาน 15 เนาะ ฐาน 15 สูง 10 ก็จะได้ 150 พื้นที่จะนำหน้าด้วยคำว่าตารางเสมอเนาะ เพราะฉะนั้นหน่วยจะเป็นตารางเซนติเมตร ทีนี้เรามาสรุปนะคะ ดังนั้น ป๋องต้องทาสีแผ่นเหล็กคิดเป็นพื้นที่ คิดเป็นพื้นที่ 150 ตารางเซนติเมตร ตอบ 150 ตารางเซนติเมตร โอเค ได้นะคะ ทีนี้ อย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะ ใครใช้ดินสอให้ใช้ดินสอขีดเส้นใต้ ใครใช้ปากกาน้ำเงินให้ใช้ปากกาแดงขีดเส้นใต้เนาะ ผ่านข้อ2นะคะ ข้อที่2 แผ่นป้ายรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนด้านทุกด้านยาวเท่ากัน แต่ละด้านยาว 40 เซนติเมตร อันนี้เขาบอกความยาวของแต่ละด้านมาแล้วว่ายาวด้านละ 40 เซนติเมตร ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันห่างกัน 20 เซนติเมตร อันนี้คือบอกอะไรคะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามห่างกัน 20 เซนติเมตร คือความ สูง อันนี้คือฐาน โจทย์ถามว่ามานะทาสีแผ่นป้ายทั้งสองด้าน คิดเป็นพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ เขาทาสีสองด้านคิดเป็นพื้นที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นทำไงเอ่ย หาพื้นที่ใช่ไหมคะ หาพื้นที่ได้แล้ว คำตอบที่หาได้นั่นคือการทาสีแค่ด้านเดียว แต่เขาต้องการทา2ด้าน เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้หนูต้องเอาไปคูณ2นะลูกนะ วิธีทำ เขียนสูตรเลย พื้นที่ของ รูป สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เท่ากับฐานคูณสูง ทีนี้โจทย์ต้องการทาสีแผ่นป้ายทั้งสองด้าน เพราะฉะนั้น เราต้องการหาพื้นที่ ที่ทาสี แผ่นป้าย ทั้งสองด้าน แล้วก็เอาฐาน ใช่ไหมคะ คูณกับความสูงและเอาไปคูณ2อีกทีหนึ่งทีนี้เราแทนตัวเลขลงไปในสูตร ฐานคือ 40 เซนติเมตร ความสูงคือ 20 แล้วเอาไปคูณ2 หน่วยจะเป็น ตารางอะไรลูก หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ ทีนี้ 40 คูณ 20 ได้เท่าไหร่เอ่ย 40 คูณ 20 40 มี 0 1 ตัวนะคะ 20 มี 0 1 ตัว รวมกันเป็น2 มันใส่ 0 ไปก่อน 2 ตัว แล้วเอา 4 คูณ 2 เป็น 8 8 คูณ 2 เป็น 16 คำตอบคือ 1,600 ตารางเซนติเมตร แล้วเรามาสรุป ดังนั้น มานะทาสีแผ่นป้าย ทั้งสองด้าน เป็นพื้นที่ 1,600 ตารางเซนติเมตร แล้วก็ตอบนะคะ ตอบให้ตอบเลขไทยนะลูกอันเนี้ย 1,600 ตารางเซนติเมตร โอเค ถ้าใช้ปากกาน้ำเงินเขียนนะคะ ให้ใช้ปากกาแดงขีดเส้น ถ้าไม่มีปากกาแดงใช้ดินสอเขียนเลย ผ่านนะคะ ไปข้อที่3ลูก ข้อที่3 กระดาษแผ่นหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ด้านหนึ่งยาว 16 เซนติเมตร ด้านที่อยู่ติดกันยาวกว่าด้านนี้ 8 เซนติเมตร และด้านคู่ที่ยาวกว่าอยู่ห่างกัน 10 เซนติเมตร กระดาษแผ่นนี้มีพื้นที่เท่าใด ถ้าเราอ่านโจทย์แล้วไม่เข้าใจให้ลองวาดภาพเนาะ กระดาษแผ่นนี้เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมด้านขนานคือด้านตรงข้ามจะยาวเท่ากันใช่ไหมคะ อันนี้ไม่เท่ากันเท่าไหร่ โอเค ทีนี้เขาบอกว่ามีด้านหนึ่งยาว 16 เซนติเมตรคุณครูให้ด้านนี้ยาว 16 เซนติเมตร ด้านที่อยู่ติดกัน ด้านที่อยู่ติดกันคือด้านไหนบ้าง ด้านบนกับด้านล่างใช่ไหมคะ ด้านที่อยู่ติดกันกับด้าน 16 เซนติเมตรคือบนกับล่าง เขาบอกว่ายาวกว่าด้านนี้ 8 เซนติเมตร คือยาวกว่าด้าน 16 เซนติเมตรอยู่ 8 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นด้านนี้จะยาวเท่าไหร่ หนูก็เอา 16 บวกกับ 8 ใช่ไหมคะ เป็น 24 เซนติเมตร ด้านบน 24 ด้านล่างก็ต้อง 24 เพราะด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน ทีนี้เขาบอกว่าด้านคู่ที่ยาวกว่าอยู่ห่างกัน 10 เซนติเมตร ด้านคู่ที่ยาวกว่าคู่ไหนยาวกว่ากันลูก คู่ 16 หรือคู่ 24 ด้านคู่ 24 ใช่ไหมคะที่ยาวกว่า เพราะฉะนั้นด้านคู่ที่ยาวกว่าอยู่ห่างกัน 10 เซนติเมตร นั่นคือเขาบอกความสูง ความสูงคือ 10 เซนติเมตร โจทย์ถามว่ากระดาษแผ่นนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานใช้สูตรเดียวกับสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนเลยนะคะ ก็คือสูตรอะไรลูก ฐานคูณสูง เพราะฉะนั้นหนูเขียนสูตรเลย พื้นที่ของ รูป สี่เหลี่ยม ด้านขนานนะคะ ใช้สูตรฐานคูณสูง พื้นที่ เราต้องการหาพื้นที่อะไรคะ พื้นที่ของกระดาษแผ่นนี้ใช่ไหมคะ พื้นที่ของกระดาษแผ่นนี้ บีบุญ บีบุญ คุณครูสอนอยู่ค่ะ หนูแทนตัวเลขลงไปในสูตรเนาะ ฐานคือเท่าไหร่ ฐานคือ 24 ความสูงคือ 10 แล้วหาตัวเลขออกมาคิดคำตอบออกมาเองนะคะ ข้อนี้เป็นการบ้าน เหลือแค่แทนตัวเลข ลงในสูตร หาคำตอบใส่หน่วยแล้วก็ตอบเนาะ อย่าลืมสรุปดังนั้นนะคะ ทีนี้ไปข้อที่4 ข้อที่4 ผ้าชิ้นหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง 30 เซนติเมตร ยาว 50 เซนติเมตร ต้อยนำมาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน 4 รูป ที่มีฐานยาว 20 เซนติเมตร และสูง 15 เซนติเมตร โจทย์ถามว่าเศษผ้าที่เหลือมีพื้นที่เท่าไหร่ เราลองวาดภาพดูนะคะ ลองวาดภาพ ผ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆ เอา สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆ กว้าง 30 เซนติเมตรความกว้างคือ 30 เซนติเมตร ความกว้างจะน้อยกว่าความยาวนะคะ ยาว 50 เซนติเมตร เขาบอกว่าผ้าผืนนี้เนี่ยเขานำมาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนาน 4 รูปเขานำมาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน 4 รูป สี่เหลี่ยมด้านขนานที่เขานำมาตัดเนี่ยคุณครูขอขยายภาพนะคะ สี่เหลี่ยมด้านขนานที่เขานำมาตัดเนี่ย เขาบอกฐานกับความสูงมาให้แล้ว ฐานคือ 20 เซนติเมตร ความสูงคือ 15 เซนติเมตร แต่เขาตัด 4 รูปนะ เพราะฉะนั้นเขาถามว่าจะเหลือเศษผ้าเท่าไหร่ การหาเศษผ้าที่เหลือนะคะ ให้หนูเอาพื้นที่ของผ้าทั้งหมด ให้เอาพื้นที่ของผ้าทั้งหมดที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มาลบกับพื้นที่ของผ้าที่หนูตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน แต่เขาตัด 4 รูปเนาะทีนี้ลอง เขียนวิธีทำนะคะ สูตรการหาพื้นที่เหมือนเดิมเลย พื้นที่ของ รูป สี่เหลี่ยม ผืนผ้านะคะ ใช้สูตรอะไรลูก กว้างคูณ ยาว และพื้นที่ของ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานใช้สูตรฐานคูณ 0ทีนี้เราต้องเอาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าลบกับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานที่เขาตัดผ้าออกไปเนาะ ทีนี้เราต้องการหาเศษผ้าที่เหลือ เศษผ้าที่เหลือ มีพื้นที่ เท่าไหร่ เอาพื้นที่ ของผ้าผืนใหญ่นะคะ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือใช้สูตรกว้างคูณยาว ลบกับพื้นที่ของ ผ้าที่หนูตัดที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือสูตรฐานคูณ 0แต่มันมีทั้งหมด 4 ชิ้นก็เอาไปคูณ 4ทีนี้หนูแทนตัวเลขลงในสูตรเลย ด้านกว้างของสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือ 30 เซนติเมตร ด้านยาวคือ 50 เซนติเมตร ฐานของสี่เหลี่ยม ด้านขนานนะคะ ก็คือ 20 เซนติเมตร ความสูงคือ 15 เซนติเมตร แล้วเอามาลบกันเนาะ ข้อนี้ก็เป็นการบ้านอีกหนึ่งข้อนะคะ การบ้านวันนี้มีทั้งหมด 2 ข้อ คือข้อ 3 กับข้อ 4 ในหน้า 91 นะคะ โอเคสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ทำการบ้านนะคะทำงานให้เป็นปัจจุบันนะคะแล้วทำการบ้านให้เป็นปัจจุบันเช่นกันเนาะจะได้ไม่มีงานค้างวันพฤหัสที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะในวันพรุ่งนี้คุณครูนัดหนูส่ง อะไรบ้าง 1 หนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม 2 2 ใบงาน เรื่อง ร้อยละนะคะมีส่ง2อย่างคุณครูจะตรวจให้ในชั่วโมงเลย นะคะคุณครูจะตรวจให้ในชั่วโมงที่หนูมา3ชั่วโมงนั้นแล้วก็คืนกลับไปนะคะเพื่อหนูจะได้ไปเรียนต่อเนาะโอเคสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ